นี่ครับ ปีกริม ตามช่องนะครับ ช่องกันชน ปาดแต่ง ทุกช่องเลยนะครับ ไม่แต่งก็ไม่สวยนะครับพ่นออกมา ครับ ที่ปีกที่ริมนะครับ เวลาลูบจะสะดุดมือนะครับ ปาดแต่งแล้วก็มาใช้ กระดาษทรายแต่งอีก รอบหลายขั้นตอนนะครับ ให้ทำง่ายๆนะครับงานสี นี่เขาจะเป็นฝอยเป็นฝอยมา นะครับ ไม่ลื่นไม่สะดุดมือนะครับแต่ละช่อง ทุกช่องเลยนะครับ ประมาณ10ช่องได้นะครับ